เศษหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซ่อนกลิ่นเล่มห้าแรงเอสจบเฉิงเทียนฟู่ได้เป็นรองแม่ทัพไปปราบกบฏ ในเวลาเดียวกันองค์ชายใหญ่ก็ได้วางแผนทำให้กองทัพของเขาประสบความพ่ายแพ้หลิวจือหวานที่ทราบเรื่องจึงเดินทางไปช่วยเหลือ เมื่อเขากลับมาพร้อมชัยชนะและการแต่งงานได้เกิดขึ้นก่อนเรื่องราวจะนำไปสู่บทสรุปที่สุขสมครับ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกชวนติดตามลุ้นระทึกและฟินกับความรักของคู่พระคู่นางเป็นอย่างยิ่ง สำหรับความรักของทั้งคู่พระเอกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต้อนนางเอกไม่ให้หนีได้ถึงขนาดวางแผนท้าพนันกับฮ่องเต้เพื่อให้มอบสมรสพระราชทานเลยทีเดียว สำหรับนางเอกถือว่าเป็นหญิงสาวที่ชาญฉลาดมีไหวพริบ เก่งทางด้านการค้าและการแพทย์สามารถวางแผนช่างสังเกตจนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย ด้านความรักเป็นหญิงสาวที่หนักแน่นคนหนึ่งเพียงแต่รับรู้ถึงสถานภาพของตนเองจึงเลือกที่จะปฏิเสธความรัก ต้องให้พระเอกไล่ต้อนจนสุดๆถึงจะยอมรับความรักของเขาได้ในเรื่องจะมีเหตุการณ์ที่เธอต้องหนีไปหาพระเอกหลายต่อหลายครั้งซึ่งทำให้ประทับใจและรู้สึกชวนฟินถึงเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน เรียกได้ว่าไม่แพ้นางเอกซ่อนรักชายาลับของผู้แต่งคนเดียวกันเลยเวลาอ่านคุณจะหลงรักนางเอกคนนี้โดยไม่รู้ตัวสำหรับพระเอกต้องบอกเลยว่าเป็นสายเปย์สุดๆคนหนึ่งถึงแม้ตอนแรกจะมาในรูปลักษณ์พี่ชายที่แสนเย็นชา แต่จริงๆแล้วเป็นพี่ชายที่แสนดีพร้อมทั้งประพฤติตัวเป็นสมภารจะกินไก่วัดได้ทุกเมื่อที่มีโอกาสเพื่อนางเอกแล้วเขาต้องวางแผนอุบายมากมายเพื่อจะได้ครอบครองตัวเธอยอมพาตัวเข้าสู่จุดอับไล่ต้อนนางเอกสุดๆจนเรียกว่าหนีไปไหนไม่พ้นละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งยอมเป็นเขยแต่งเข้าตระกูลนางเอกก็ตามเพื่อให้ได้สมหวังในความรักนี้จึงถือว่าเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่จะทำให้คุณต้องหลงรักโดยไม่รู้ตัว กับความรักของทั้งคู่ที่อ่านจนสุดฟินเรียกได้ว่าอยากจะให้เป็นคู่รักที่ประทับใจที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้มีทั้งลูกล่อลูกชนของคู่พระคู่นางที่ฝ่ายหนึ่งหนีฝ่ายหนึ่งไล่ล่าจนคุณต้องลุ้นเอาใจช่วยว่า เมื่อไหร่จะลงเอยสักที และแน่นอนว่าเมื่อลงเอยแล้วก็ชวนฟินสุดๆเช่นกัน ส่วนตัวประกอบอื่นๆมาตามสไตล์ของนักเขียนท่านนี้ คือแต่ละตัวต่างมีมิติ มีความคิด มีการวางแผนที่ร้ายลึกซึ้ง เจ้าเล่ห์เพทุบาย โดยเฉพาะตัวร้ายมีการวางแผนอย่างลึกซึ้ง เป็นชั้นเป็นเชิง เรียกได้ว่า พระเอกกับนางเอกต้องผนึกกำลังกัน จึงจะสามารถเอาชนะเลยก็ว่าได้ เพียงแต่จุดจบอาจจะพ่ายแพ้ง่ายไปนิดหน่อยเท่านั้น แต่โดยรวมแล้ว บทสรุปของตัวละครต่างๆ ก็ถือว่า ลงตัวดีสำหรับสำนวนภาษาไม่จำเป็นต้องให้กล่าวอะไรมากมาย แค่ชื่อมาตรฐานของกองบรรณาธิการมากกว่ารักก็จะทำให้คุณอ่านสนุก จนลืมวางแล้ว การตรวจคำผิด สำนวนก็ทำได้ลื่นไหลการแปลก็คุ้นชินจนคุณอ่านแล้ว ไม่รู้สึกติดขัดอะไรเลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป คนร้ายบุกเข้ามาโจมตีในจวนของหลิวจือหวาน นางเอกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์หญิง บุตรบุญธรรมของฮ่องเต้ แต่ยังดีที่ก่อนไปทำศึกกับพวกกบฏ เฉิงเทียนฟู่ พระเอก รองแม่ทัพ ได้ขอให้ท่านรองเฉิน เพื่อนพระเอกกับองค์รัชทายาทช่วยส่งทหารมาเฝ้าไว้ จึงทำให้เธอปลอดภัยก่อนหลิวจือหวานจะพบว่า จางอวินหลี่ ลุงแท้แท้นางเอก ป่วยเป็นโรคผู้หญิง ทั้งทั้งที่อีกฝ่ายนั้นไม่เคยนอกใจภรรยา เธอจึงได้ทำการตรวจดูพบว่า อีกฝ่ายถูกพิษที่มีอาการคล้ายกัน จึงเดาถึงวัตถุประสงค์ที่คนร้ายบุกเข้ามาในจวน เพราะต้องการสังหารจางอวินหลี่ต่างหาก พอสืบต่อไปจนพบว่า จางอวินหลี่ถูกพิษจากสมุนไพรที่ส่งไปให้กองทัพจากขี้ผึ้งประจำตระกูลที่จางซีเหวิน ญาติผู้พี่ ผู้เป็นหมอทหารเป็นคนปรุง เธอจึงรีบรายงานเรื่องให้องค์รัชทายาททราบ เพื่อเปลี่ยนสมุนไพรชุดใหม่ส่งไปทันที แต่ถึงแม้องค์รัชทายาทจะเชื่อถือหลิวจือหวาน แต่กลับไม่ยอมให้เธอเดินทางไปแนวหน้า เพราะห่วงความปลอดภัยหลิวจือหวานจึงให้ท่านรองเฉินแอบพาไป โดยที่องค์รัชทายาทไม่รู้ หลิวจือหวานที่ไปถึงแนวหน้าได้พบนางคณิกามากมายที่นั่งรถม้ามาพักอยู่ที่เดียวกัน ก่อนเห็นพวกนางลวนลามเฉิงเทียนฟู่ที่มาตรวจเส้นทาง หลิวจือหวานจึงคว้ามีดไล่นางคณิกาเหล่านั้นไป ทั้งบอกว่าอย่ามายุ่งกับเขยแต่งเข้าของเธอ หลังจากนางคณิกาไปแล้ว เธอก็ได้บอกถึงเหตุผลที่มาให้เฉิงเทียนฟู่ทราบ เฉิงเทียนฟู่จึงวางแผนซ้อนกลองค์ชายใหญ่ โดยให้ท่านรองเฉินไปบอกให้นางคณิกา ให้ไปที่ค่ายทหารของต่งฉางกง แม่ทัพที่องค์ชายใหญ่สนับสนุน แทนพอไปถึงค่ายทหารหลิวจือหว่านได้ตรวจอาการ และรักษาโรคทหารทุกคนที่ถูกพิษ โดยการให้ดื่มน้ำธรรมดาก็หายแล้ว เพราะถ้าใช้ยารักษาโรคผู้หญิงจะทำให้พิษกำเริบจนทหารตาย เหล่าทหารมากมายที่ป่วยสลึมสลือ พอเห็นหลิวจือหว่านต่างพากันเทิดทูนหญิงสาวผู้งดงามที่ไม่รู้จักว่าเป็นเทพโอสถมารักษา ก่อนหลิวจือหว่านจะเดินทางกลับเมืองหลวง เมื่อผู้แทนพระองค์มาถึงค่ายทหารของต่งฉางกงก็ตกใจที่พบนางคณิกามากมายอยู่นอกค่ายทหารทำให้ต่งฉางกงพูดไม่ออกก่อนจะไล่นางคณิกาไป เขาได้นำผู้แทนพระองค์มาค่ายทหารของเฉินเสวียนที่เฉิงเทียนฟู่เป็นรองแม่ทัพอยู่กับไม่พบถึงทหารที่ป่วยเป็นโรคผู้หญิงแต่เฉิงเทียนฟู่กับชี้ให้เหล่าผู้แทนพระองค์เห็นถึงต่งฉางกงที่ป่วยเป็นโรคผู้หญิงแทน จากเขาที่ส่งคนแอบลอบไปทำร้ายต่งฉางกงจนต่งฉางกงพูดอะไรไม่ออกอีกทั้งเฉิงเทียนฟู่ได้แอบลอบไปขโมยเสบียงและดินปืนพวกกบฏทำให้ทัพกบฏไม่สามารถเดินหน้าได้ซึ่งเฉินเสวียนที่ตั้งรับก็ได้บอกว่าอีกสิบ วันจะเตรียมเผด็จศึกทำให้เหล่าผู้แทนพระองค์ไม่สามารถเปลี่ยนตัวแม่ทัพได้ตามแผนขององค์ชายใหญ่เฉิงเทียนฟู่ยังหาหลักฐานได้ว่าต่งฉางกงร่วมมือกับพวกกบฏ บีบให้ต่งฉางกงต้องลอบสังหารเฉินเสวียนจนได้รับบาดเจ็บแต่เฉินเสวียนกับเฉิงเทียนฟู่ที่ทราบดีจึงเตรียมรับมือไว้แล้วเฉิงเทียนฟู่จึงสามารถจับต่งฉางกงและลงโทษประหารทันที ก่อนเขาจะกลายเป็นแม่ทัพแทนเฉินเสวียนที่บาดเจ็บนำทัพเอาชนะพวกกบฏได้สำเร็จก่อนกลับเมืองหลวงฮ่องเต้เรียกหลิวจือหวานเข้าพบ เพราะไม่พอใจเฉิงเทียนฟู่ที่ประหารต่งฉางกง โดยไม่รอพระราชโองการนำตัวเข้าเมืองหลวงหลิวจือหวานจึงหว่านล้อมฮ่องเต้ว่าเฉิงเทียนฟู่ยอมเป็นขุนนางไม่ดีเพื่อให้คนด่าเขาแทนฮ่องเต้ทำให้ฮ่องเต้พอใจเพราะทราบดีว่า เก็บต่งฉางกงไว้ไม่ได้ และมีเฉิงเทียนฟู่ยอมรับคำด่าจากเหล่าขุนนาง และผู้คนแทน จึงยอมพระราชทานสมรสให้พอสมรสพระราชทานประกาศออกมากับทำให้เซิ่งกุ้ยเหนียง แม่พระเอก ตกใจจนร้องไห้ที่บุตรชายต้องเป็นเขย แต่งเข้า ถึงกับด่าหลิว จือหวานแต่เฉิงเทียนฟู่ที่กลับมากับยอมรับว่า เขาเป็นคนขอสมรสพระราชทานเองไม่เกี่ยวกับเธอ หลังจากได้ฮูหยินเฒ่าตระกูลเซิ่ง ยายพระเอก ตักเตือน ทำให้เซิ่งกุ้ยเหนียงคิดได้ เพราะเธอที่หย่ากับสามีก็ไม่มีความจำเป็นต้องให้บุตรชายไปสืบทอดตระกูลอีกฝ่าย ประกอบกับเธอก็รัก และรู้จักหลิวจือหวานดี จึงได้ทำอาหารมาประจบเอาใจหลิวจือหวานแทน เพราะกลัวลูกชายที่แต่งเข้าไปจะโดนฝ่ายหญิงรังแก ในพิธีแต่งงานเฉิงเทียนฟู่ได้ยกทรัพย์สินมากมาย เป็นขบวนเจ้าบ่าวเข้าจวนหลิวจือหวาน สร้างความอิจฉาให้กับหญิงสาวทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ที่เฉิงเทียนฟู่นอกจากจะเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาร่ำรวยแล้ว เขายังเป็นขุนนางกรมคลังขั้นหนึ่ง และเป็นแม่ทัพขั้นหนึ่ง ครองตำแหน่งทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ เฉิงเทียนฟู่ที่ต้องจัดการเรื่องคลังที่ว่างเปล่า จึงวางแผนหลอกทุกคนด้วยการซื้อจวนราคาแพงที่นอกเมือง และพาหลิวจือหวานไปพักร้อน จนมีขุนนางมากมายร้องเรียนเขาที่ฟุ้งเฟ้อ ทั้งทั้งที่ในยามนี้นางสนมทั้งหลายกับอัดคัด แต่แท้จริงแล้วเฉิง เทียนฟู่กับนำทหารไปจับขุนนางลูกน้องของต่งฉางกงที่ทุจริตฉ้อโกงมากมาย พอเปิดประชุมเฉิงเทียนฟู่ได้นำรายงานของขุนนางทุจริตที่โกงกินเสบียงมารายงาน ทำให้ฮ่องเต้พิโรธสั่งประหารขุนนางเหล่านั้น เป็นการตัดช่องทางการเงินขององค์ชายใหญ่ไป และเฉิงเทียนฟู่ยังเปิดเผยถึงเหล่าขันทีที่รับสินบน จนทำให้สนมทั้งหลายอัดคัดอีกด้วย ฮ่องเต้จึงสั่งปลดกุ้ยเฟยที่ดูแลงานภายใน ซึ่งเป็นพวกองค์ชายใหญ่จางซีเหวินที่เป็นผู้ช่วยหมอหลวงกับเดินหลงทางในวัง ไปพบเถียนชินซวง หญิงสาวที่เคยหลงรักพระเอก ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นนางสนมที่ฮ่องเต้โปรดปราน รับหน้าที่ดูแลในการเตรียมงานพิธีกับโดนวางยาปลุกกำหนัด จนทั้งสองมีอะไรกันเฉิงเทียนฟู่ที่รับหน้าที่มาตรวจงานพบทั้งสอง จึงรีบช่วยพาหนีทันทีทำให้ทั้งสอง รอดจากทหารที่มาจับตัว เพราะเฉิงเทียนฟู่ทราบดีว่านี่เป็นแผนขององค์ชายใหญ่ที่ต้องการจะเล่นงานเขา หลิวจือหวานที่ทราบเรื่องจึงเข้าวังไปพบเถียนชินซวงที่แกล้งป่วย เพราะกลัวจะฆ่าตัวตาย เธอได้ปลอบใจและช่วยถอนยาที่เถียนฮองเฮาให้เถียนชินซวงอาบเป็นประจำ เพราะยานี้ถึงจะช่วยให้มีบุตรได้ แต่ต้องแลกกับฮ่องเต้ที่มีอายุสั้นลง เพียงแต่ว่าเถียนชินซวงยังไม่ได้มีอะไรกับฮ่องเต้ เพราะฮ่องเต้ที่ชราไม่มีแรงจะทำ ส่วนจางซีเหวินต้องรับหน้าที่เข้ามาตรวจอาการและมอบยาให้เถียนชินซวงแทนหลิวจือหวาน ทำให้เขาต้องเจอหน้าเถียนชินซวงบ่อยๆแม้ จางซีเหวินจะโดนเถียนชินซวงชังน้ำหน้าก็ตาม หลังจากที่เซิ่งเซียงหลัน คุณหนูรองตระกูลเซิ่ง น้องสาวในนามนางเอก โดนคุณชายยากไร้หลอกให้มั่น เพราะความเกี่ยวข้องกับหลิวจือหวานที่ร่ำรวย แต่พอเจอหลิวจือหวานที่รู้ทันตัดสัมพันธ์ ทำให้ฝ่ายชายถอนมั่นฮูหยินเฒ่า ตระกูลเซิ่งจึงจับเซิ่งเซียงหลัน แต่งงานกับลูกชายพ่อค้าที่ซื่อสัตย์และสามารถควบคุมเธอได้ หลังจากรู้ความจริง เซิ่งเซียงหลันดีใจที่หลิวจือหวานให้อภัยและมอบมงกุฎแต่งงานให้ จึงร้องไห้ด้วยความซึ้งใจ แต่หลิวจือหวานสงสัยว่าเซิ่งเซียงหลันซึ้งใจที่เธอให้อภัยหรือมอบของขวัญให้กันแน่ องค์ชายใหญ่ได้พาหมอเทวดาเข้าพบฮ่องเต้ เพราะทราบอาการของฮ่องเต้ที่ประชวรจากยาของเทียนฮองเฮา และใส่ร้ายถึงเทียนชินซวง กับเทียนฮองเฮาวางยาพิษฮ่องเต้ โดยผู้ที่ใช้ยาจะไม่สามารถดื่มเหล้าได้ แต่พอเถียนชินซวงดื่มเหล้าได้ โดยไม่มีปัญหาอะไรจึงหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาก่อนหลิวจือหวานซึ่งตรวจร่างกายฮ่องเต้ได้บอกว่า ในร่างกายของฮ่องเต้มีพิษ และพบพิษมาจากธูปของนักพรตที่มาจุด พอจับนักพรตมาลงทัณฑ์ถึงนักพรตจะไม่ยอมรับเรื่องวางยาพิษ แต่ก็ได้สารภาพถึงการรับสินบนจากองค์ชายใหญ่ให้ทำนายว่า องค์ชายใหญ่เป็นคนเสริมดวงให้กับฮ่องเต้มีอายุยืนยาว ฮ่องเต้ที่โกรธจึงเดาว่า องค์ชายใหญ่เป็นคนวางแผนชิงบัลลังก์จึงปลดองค์ชายใหญ่เป็นสามัญชน เนรเทศไปอยู่สุสานหลวง แต่อยู่ๆเกิดระเบิดขึ้นพอตรวจสอบจะพบว่า เกิดจากปืนใหญ่ที่เล็งไปยังที่ประทับของฮ่องเต้ในวันพระราชพิธี ทำให้ฮ่องเต้พิโรธเมื่อทราบว่าปืนใหญ่นี้เป็นของต่งฉางกงที่เป็นลูกน้ององค์ชายใหญ่ ฮ่องเต้จึงสั่งให้ไม่ต้องรักษาองค์ชายใหญ่ที่ป่วยติดโรคในสุสานจนองค์ชายใหญ่เสียชีวิตลง ซึ่งการที่ปืนใหญ่ระเบิดนี้เป็นแผนของเฉิงเทียนฟู่ที่ใส่ร้ายองค์ชายใหญ่ ส่วนจินซื่อจือบุตรองค์ชายใหญ่ที่เป็นหลานก็แค่โดนปลดเป็นสามัญชน เนรเทศให้ออกไปจากเมืองหลวงเท่านั้น ต่อมาเถียนชิ่นซวงได้แกล้งตายและเดินทางไปยังทะเลทางใต้ โดยมีจางซีเหวินติดตามไปด้วยก่อน ทั้งสองจะมีบุตรด้วยกัน แม้จะไม่ได้แต่งงานกัน ผ่านไปหลายปีองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์ เฉิงเทียนฟู่ที่มีอำนาจสูงสุดกับคิด แต่จะลาออกจากราชการอยู่อย่างเดียว จนฮ่องเต้ต้องห้ามไว้ เพราะเขาอยากจะพาหลิวจือหวานท่องเที่ยวไปทั่วล่า เพียงแต่รอให้หลิวจือหวานสั่งสอนลูกศิษย์ทั้งสาม คนอันได้แก่ลูกสาวของตนเอง ลูกสาวของเซิ่งเซียงเฉียว คุณหนูใหญ่ตระกูลเซิ่ง และลูกสาวของเถียนชิ่นซวงให้เป็นศิษย์สืบทอดวิชาแพทย์สำเร็จก่อน เพราะเขาไม่ยอมให้เธอรับศิษย์ผู้ชาย และตลอดเวลาเขาไม่ยอมให้เธอตั้งโรงหมอ และเป็นแพทย์รักษาใคร โดยเฉพาะบุรุษ เพราะมักมีบุรุษมากมายมาหลงรักเธอ หลังจากช่วยชีวิตไว้ เพราะความงดงามของเธอ แม้จะมีลูกชายลูกสาวแล้วก็ตาม ทำให้เขาหึงหวง แต่จะยอมให้เธอรักษาบุรุษก็ต่อเมื่อมีเขาอยู่ด้วยเท่านั้น จบ